สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ นะครับ เราจะมาขยาย หัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำมาไว้ในคราวก่อนๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะทำอยู่2แบบนะครับ เป็นแบบมีหัวเชื้ออยู่แล้วกับไม่มีหัวเชื้อนะครับ อันนี้หัวเชื้อพวกนี้นะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซื้อมา2ขวด ซื้อมาแค่2ขวดเองนะครับ แล้วก็เอามาขยายหัวเชื้อได้ประมาณนี้ นะครับ นานๆจะได้ทำที นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ไป 2-3 รอบแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยของผมใช้ใส่ บ่อเกลอะหลังบ้านนะครับ ดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ใช้รดน้ำต้นไม้ นะครับ ผสมน้ำ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะเอาหัวเชื้อเอาขวดแดงๆเลย เดี๋ยวเราเลือกขวดแดงๆเลยนะครับขวดนี้ แดงนะครับ ใช้ได้แล้วก็ ขวดนี้ก็ได้นะครับ แดงเข้มเลย2ขวดเดี๋ยวเราไปผสม ทำหัวเชื้อเพิ่มกันนะครับ ตามมาเลยครับอันนี้เรานะครับ หัวเชื้อ2ขวดนะครับ แล้วก็ มีผงชูรสนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับ1ฟอง แล้วก็ น้ำปลา เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย แต่ที่บ้านพอดีใช้โลโซเดียมครับแล้วยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ก็ตีไข่ก่อนนะครับ แล้วก็ผงชูรส1ช้อน อย่างละ1ช้อนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อย่างละ1ช้อน น้ำปลาก็1ช้อน ไข่1ฟอง ผงชูรส1ช้อนนะครับ ใช้ช้อนแกงแบบนี้จะสะดวกนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ อันนี้เราตีได้แบบนี้นะ มันไข่มันก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้น้ำที่เราเตรียมไว้ เอาน้ำอะไรก็ได้ครับ น้ำฝนก็ได้ น้ำบาดาลก็ได้ ได้ทั้งหมดนะครับ นี่1ช้อนเลย แค่นี้เอง กรอกลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยว จุลินทรีย์กินไม่หมด ไข่พวกนี้จะเสีย แล้วก็จะเป็นของเสีย แล้วก็ จะไม่ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่ทั้งหมดเลย เพื่อนๆทำเองได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องหา หัวเชื้อมาก่อนนะครับ โอเค อันนี้เติมอีกนิดนึง ทำครั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งก็ จะได้ประมาณเกิน6ขวด 6-7 ขวดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้หัวเชื้อ นะครับ เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์เพิ่มอีกนิดนึงแป๊บนึงนะ ต่อไปเป็นการเติมหัวเชื้อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ใช้หัวเชื้อเข้มข้นแต่เขย่าก่อนนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ระวังนะเพื่อนๆ ระวังมือเลอะนะครับ ถ้ามีถุงมือใส่ถุงมือ นะครับ น้ำค่อนข้างเหม็น ค่อนข้างกลิ่นแรงเลยทีเดียว นี่เติมเลยนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก่อน นะครับ แล้วก็ต่อขวดต่อไป กลิ่นแรงใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ โอเค ก็ขยายได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ ทำครั้งหนึ่งน่าจะได้เกิน 5-6 ขวดเลยนะครับ ขยายก่อนนะ กลิ่นแรงใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เติมเลย เอาให้มี นะครับ ช่องว่างอากาศนิดนึง ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนๆ ปิดฝา นะครับ ปิดฝาให้ดีเลย ปิดฝาให้แน่นเลยนะเพื่อนๆ ถ้าหกออกมานี่ กลิ่นรุนแรงเลยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ มาดูกันนะครับ นี่เสร็จแล้ว นะครับ ได้1ขวดแล้วก็เขย่า ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ เอาไปตั้งที่เดิม นะครับ เขย่าให้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหน เริ่มทำนะครับ ก็เขียนวันที่มาร์คใส่ขวดไว้ก็ได้ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือ2อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มแดงละนะครับ แดงกว่านี้นะครับ แดงกว่าเห็นได้ชัดเลย ไปเอาไปตั้งตากแดดกันครับไปตามมาเลย ก็นี่นะครับ นี่อันนี้ประมาณเดือนกว่านะครับ อันนี้เพิ่งทำเห็นไหมสีต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะแดงประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากขั้นตอนตรงนี้ก็แค่ ตากแดดให้โดนแสงแดดนะครับ แดด ธรรมดาเรานี่แหละ เนี่ยเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่บ้านมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ ขยายใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ